หลายคนบอกว่าก็ไหนทำธุรกิจบอกว่าไม่ต้องลงทุนไง ก็ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่การลงทุนขนาดใหญ่ แต่ธุรกิจใดไม่มีการลงทุนธุรกิจนั้นก็เสมือนไม่ใช่ธุรกิจ และไม่สามารถนะคะสร้างให้จิตวิญญาณของท่านเป็นนักธุรกิจได้นะคะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันด้วยคลิปนี้นะคะว่า สาม เริ่มในส่วนของเริ่มที่หนึ่งคือเริ่มใช้สินค้า จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องการใช้สินค้า ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ การใช้สินค้าคือใช้เร็วรวยเร็ว ใช้มากรวยมาก ใช้น้อยพูดมาก ใช้มากพูดน้อย อ่ะ เรามาค่อยๆดูทีละอัน ใช้เร็วรวยเร็ว หมายความว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าแนวโน้มในการที่ท่านจะสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์คนคนหนึ่งหรือใครๆก็ตามได้เนี่ย ท่านอาจจะมีความรู้ทางด้านการทำคอนเทนต์การตลาดมากมาย แต่สุดท้ายนะคะ ผู้บริโภคหรือคนที่ท่านไปแนะนำสามารถเห็นได้ในแววตาของท่านนะคะ ว่าท่านเป็นผู้ใช้จริงหรือเปล่า ข้อที่สองเลยนะคะ ก็คือว่าเขาเหล่านั้นหรือท่านเองเนี่ยเวลาใช้สินค้า เราจะมีแนวโน้มในการแนะนำสินค้า หรือแบ่งปันสินค้าที่เราประทับใจและใช้จริง เห็นผลจริงโดยที่เราไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งนั้นหรือเปล่า มากกว่าการที่เราเนี่ยไม่ได้ลองใช้เองจริงๆ แล้วเราไม่อินนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเออเออเฮ้ยเขาก็มีสินค้าที่ทำการตลาดดีๆเยอะนะคะแต่สุดท้ายเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถ้าเกิดสินค้านั้นไม่ได้ดีโดดเด่นแตกต่างนะคะทำให้ผู้ผลิตหรือเจ้าของแบรนด์หลายๆรายเนี่ยนะคะต้องมาปวดหัวกับการที่ไม่สามารถที่จะคิดหรือต่อยอดพัฒนาสูตรใหม่ๆจึงทำให้เกิดเป็นการไปเล่นสินค้าตัวอื่นๆแทนหรือมีการเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนไอเทมไปก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะย้ำอีกครั้งว่าในเรื่องของความประทับใจในคุณภาพสินค้าเป็นเรื่องสำคัญเพราะสุดท้ายแล้วค่ะโอกาสในการที่คุณจะเชียร์หรือแบ่งปันสินค้าได้นั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความประทับใจที่ท่านใช้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากสร้างธุรกิจให้ใหญ่โดยที่ท่านก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าท่านได้มาเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไงจง in love นะคะ เขาเรียก crazy love คือบ้าคลั่งนะคะ รักในสินค้าให้มากๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Aviance Beyond iFresh ขอให้ท่านเนี่ยลองใช้มันจริงๆนะคะ ใช้มันให้ถึง ใช้มันให้เต็มตามที่เขาแนะนำนะคะ ว่าเราต้องใช้เท่านี้เท่านี้ถึงจะเปลี่ยน รับรองว่าธุรกิจท่านจะพุ่ง ท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่เกี่ยว แต่บอกได้เลยว่านี่คือการใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเศรษฐีนะคะ นี่คือการใช้แบบใช้มากรวยมากค่ะ ใช้เร็วรวยเร็วคือ ถ้าเราค่อยๆใช้สินค้านะคะ โอกาสที่เราจะอินมากนะคะ โอกาสที่เราจะตื่นเต้น แล้วส่งทอดความตื่นเต้นนั้นออกไปนั้น มันก็จะมีน้อย เพราะเราได้ลองสินค้าน้อยชิ้น แต่ลองคิดดูสมมุติว่าเราซื้อสินค้าไปลองใช้สัก ห้า ไอเทมนะคะ ท่านอาจจะไม่ได้ชอบทุกตัวถูกไหม หรือแม้กระทั่งลูกค้าหรือทีมงานท่านอาจจะไม่ได้ชอบทุกตัว แต่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่า ห้า ชิ้นเขาจะไม่รักสัก สาม ชิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแนะนำ ห้า ชิ้น ยังไงก็รัก สาม แต่ถ้าแนะนำหนึ่งนะคะ มันเหมือนคล้ายๆแบบซื้อหวยนะคะ ถูกไม่ถูกมันก็ต้องแล้วแต่กันอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ใช้เร็วรวยเร็ว ยิ่งใช้มากนะคะ โอกาสที่ท่านจะมีการทำตลาดในหลายๆสินค้าก็ยิ่งมีมาก หรือถ้าท่านนึกไม่ออกลองนึกถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ว่า เซเว่น เล็กๆ หรือร้านโชห่วยเล็กๆ กับร้านเซเว่นใหญ่ๆ เปิดติดๆติดกัน สาม ร้าน ท่านเข้าร้านไหนคะ แน่นอนค่ะ ร้านใหญ่ใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเรานะคะเป็นนักธุรกิจที่เรารู้จักสินค้าเราน้อยมากๆ หรือใช้สินค้าหรือแนะนำเป็นน้อยชิ้นมากๆ โอกาสที่ท่านจะได้ไปบอก หรือโอกาสที่เขาจะเลือกจากท่านนะคะ ความหลากหลายจากท่านก็มีน้อยลงนะคะ เหมือนกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ขออนุญาตพูดให้เห็นภาพง่ายๆ ที่สาขาเล็กกับใหญ่ติดกันเนี่ย เขาก็มีแนวโน้มจะไปเข้าสาขาที่ใหญ่กว่าของเยอะกว่าแบบนั้นนั่นเองนะคะ ใช้มากพูดน้อยคืออะไรนะคะ ใช้น้อยพูดมากหมายความว่าถ้าใช้มากหน้าของท่านสุขภาพของท่านผิวพรรณของท่าน โดยเฉพาะถ้าใช้สินค้าดีๆ สกินแคร์อย่าง อาวิยองส์นะคะ การดูแลร่างกายด้วย Beyond นะคะ แล้วก็ดูแลช่องปากด้วย iFresh แล้วก็ท่านจะเห็นผลได้นะคะ เมื่อใช้เต็มที่ภายในนะคะ สิบสี่ วันนะคะ ถึง หนึ่ง เดือน แล้วแต่สินค้าที่ท่านเลือกใช้ แล้วแต่โดสที่ท่านเลือกใช้นะคะ แต่ถ้าใช้น้อย ท่านก็จะต้องใช้จิตวิญญาณในการเป็นนักขายของท่านมาก มีคนสงสัยว่าเฮ้ยต้องขายเก่งแค่ไหนวะถึงจะเป็นแบบพวกเรานะคะ หรือคนที่เขาทำได้เงินเยอะๆเขาขายเก่งหรอ เปล่าค่ะ เขาแค่จริงใจในการบอกต่อสินค้าที่เขาใช้ และเพราะเขาใช้เยอะ และเพราะเขาใช้มาก และเพราะเขาตั้งใจใช้ให้ได้ผลจริง เขาจึงประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมากกว่าคนอื่นๆค่ะ และนั่นคือเริ่มใช้สินค้า เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันที่เริ่มเรียนรู้กับสี่รู้ว่าจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จบตรงที่นี้นะคะ แล้วก็พบกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ